ศรีสุวรรณไปไหนก็อยู่บ้านเขาศรีสุวรรณก็ นักร้องเบอร์หนึ่งของประเทศไทย เนี่ยคนเราเนี่ยดูชื่อเสียงโด่งดังอย่างศรีสุวรรณเนี่ย คุณงามความดีก็สร้างมาเยอะนะแต่พอไปเจอ คดีเรื่องถูกกล่าวหาตบทรัพย์นี่จบเลย นะคือคนเราเนี่ยทำความดีมาเนี่ยนะครับแล้วก็เสร็จแล้ววันหนึ่งถูกกล่าวหาว่าเป็นคนไม่ดีเนี่ยจบเลยอ่ะ โดนกล่าวหาว่าตบทรัพย์ไม่จบทั้งที่ศาลยังไม่ตัดสินนะแต่ สังคมแม่งตัดสินไปเรียบแล้ว นะครับตอนนี้ก็เวลาเขาพูดถึงพี่ศรีเงินติดรั้วฉายาใหม่ ไม่ใช่เงินติดล้อนะเงินติดล้อเขาเพิ่งทำเรื่องออกจากตลาดหลักทรัพย์ใครซื้อหุ้นเขาเนี่ย ก็รีบไปขายหุ้นหรืออะไรไงก็ว่าไปเพราะเงินติดล้อเขาจะออกจากตลาดหลักทรัพย์แล้วเมื่อเช้าเนี่ยแต่พี่ศรีฉายาเงินติดรั้ว พี่ศรีบอกผมไม่ได้ทำผมถูกกล่าวหาผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำพูดคล้ายๆกับตาพลเลยครับตาพลบ้านกอกๆผมไม่ได้ทำนะครับพี่ศรีนะ คือคนเราเนี่ย ถ้าเราเป็นทองแท้เนี่ย เงินมากแค่ไหนแล้วก็ไม่ขยับไปเยอะอย่างพี่เดเนี่ยไม่รับบริจาคไม่รับเงินไม่รับทองรับแต่ไวน์ใครมีไวน์จะส่งมาเลยเพราะอะไรเพราะเราเป็นคนขี้เมาแต่เราไม่ใช่คนขี้เอาถ้าขี้เอาแม่งก็จะมีเรื่องเมียหลวงเมียน้อยอะไร อะไรต่างๆเยอะไอเราแม่งคนขี้เมา ไปที่ไหนก็ไวน์ขวด นะนะเพราะฉะนั้นผมไม่รับบริจาคไม่รับตังค์รับแต่ไวน์ใครมีไวน์ก็ส่งมาแค่นั้น ใครแวะมาเยี่ยมเดินผ่านมาปรึกษาหาเลยก็ถือมาขวดนึง ถ้ารวยมากก็ซื้อแม่งทั้งลัง นะครับแค่นั้นแหละพี่เดแม่งหัวใจก็มีแค่นี้ นะปากก็อาจจะปากหมาบ้างปากไม่ดีบ้างกวนตีนบ้างอะไรแต่หัวใจแม่ง นะหัวใจดีนะใจดีไม่มีอะไรปากร้ายใจดี ทุกคดีไม่ว่าคดีหนุ่มกะลาคดีอะไรนะพี่เดรับชอบนะเห็นเออาโวยวายไม่มีอะไรนะ เป็นคนไม่มีเบื้องหน้าเบื้องหลังไม่ต้องทำเป็นโอ้โห โลกสวยจริยธรรมสูงอะไรนะโอ้โหไม่มี นะรับจ้างว่าความก็ได้หมดนะครับ โจรผู้ร้ายก็รับจ้างว่าความ นะใครเป็นโจรผู้ร้ายก็รับหมดนะ เมียหลวงเมียน้อยผัวหลวงผัวน้อยรับหมดไม่ต้องไปดัดจริตผมไม่รับอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างผมไม่ต้องดัดจริตผมจะมาหมดนะฮะปล้นฆ่าข่มขืนรับหมดค้ายาอะไรต่างคือมันเป็นอาชีพเรา เหมือนหมอ ไอคนนี้ไปฆ่าเขามา ไอคนนี้ไปข่มขืนเขามาแล้วโดนยิงสวนกลับ มาโรงพยาบาลหมอก็ต้องรักษาเพื่อนผมเป็นหมอมันหลักเดียวมันหลักวิชาชีพเขาเรียกว่า professional practice นะผมรับหมดอ่ะเมียน้อยก็รับเมียหลวงก็รับผัวน้อยก็รับผัวหลวงก็รับ นะทุกคนรับหมด นะผมไม่ดัดจริตนะ ไม่ดัดจริตเป็นคนตรงไปตรงมาใครชอบก็ชอบไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้สนใจจัดรายการนี่เหมือนกันคนดูก็ดีไม่มีก็ช่างแม่งก็เลิกก็จบ นะไม่มีคนดูก็เลิกไปจบแค่นั้นแหละ เพราะเราจัดรายการมันให้ความรู้ นะหนึ่งให้ความรู้กับประชาชนจะได้รู้ทันกฎหมายไปดูหนังดูละครดูข่าวดูอะไรต่างเฮ้ยแบบนี้ก็มีด้วยนะ นะเมียยักยอกเงินผัวบางคนบอกไม่มีหรอก เงินผัวจะเอาไปใช้ยังไงไม่ติดคุกหรอกเนี่ยอันนี้คือการบิดเบือนความจริง ผมเนี่ยเอาคำพิพากษาของศาลที่ก็ตัดสินมาแล้วว่าเมียจำคุกผัวจำคุกมันเยอะแยะ เอาที่ดินสินสมรสไปขายก็ติดคุก นะเอาเงินกองกลางเงินสินสมรสไปใช้ก็ติดคุก มันติดคุกหมดอ่ะแต่ว่าก็มีคนประเภทนะโหนกระแสพวกทาซานนะเอาเงินผัวไปใช้ไม่ติดคุกอะไรต่างมันติดคุก ถ้าเอาไปแล้วผัวเขายินยอมเนี่ย นะ เปิดบัญชีร่วมกันหรืออะไรหรือฝากเมียไว้สินสมรสเมียไปใช้สมมตินะ ถ้าผัวเขายินยอมไม่ติดคุกแต่ถ้าผัวไม่ยินยอมติดคุกหมด คำพิพากษาศาลฎีกาเต็มไปหมดเลยเนี่ยผมเอามาให้นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าไปบิดเบือนฟังรายการพี่เดชแม่งพูดเรื่องจริงแต่ไม่ใช่โลกสวย นะครับถามว่าผู้ชายนอกใจเมียดีไหมไม่ดี ไม่เคยสนับสนุน ก็ว่ากันไปแต่เรื่องโกงเงินแต่เรื่องยักยอกเงินก็คนละเรื่องกันไปอำนาจปกครองบุตรก็คนละเรื่องกันไปหนี้สินทรัพย์สินก็คนละเรื่องนะในกฎหมายครอบครัวนะมันมีโอ้โหแยกมาเยอะแยะ นะเราจะไม่สนับสนุนคนทำผิดกฎหมาย นะไม่ใช่ว่าอะไรนะผัวนอกใจเราเราก็เป็นไงยักยอกเงินของผัวไปมันทำไม่ได้ มันทำไม่ได้เราเวลาเราพูดต้องพูดให้ครบ การนอกใจเมียดีไหมไม่ดี เมียมีชู้ดีไหมไม่ดีอันนั้นส่วน นะแต่เอาสินสมรสทรัพย์สินที่ทำมาหาได้ร่วมกันเอาเงินเอาทองเข้าไปพอรู้ว่าผัวจะมีเมียผัวมีเมียน้อยก็เลย โยกเงินออกไปอยู่กับพ่อแม่อะไรก็ถูกดำเนินคดีเนี่ยเมื่อวานนี้มาเนี่ยเสียคนหนึ่งอายุ40ที่มาออกรายการเมื่อวานเนี่ย ทั้งเมียทั้งแม่ยายถูกดำเนินคดีหมด ร่วมกันยักยอก นะครับเอาเงินในกิจการของผัวไปทั้งหมด60 กว่าล้านเมื่อวานเนี่ย ผมเพิ่งรับจ้างว่าความเมื่อวานเนี่ย ก็เล่าให้พี่น้องฟังว่ามันทำไม่ได้เอาที่ดินไปขายฝากศาลฎีกาก็ตัดสิน นะอยู่ดีๆเอาสินสมรสไปขายเพราะมันชื่อตัวเองก็ไปโกหกว่า ไม่มีผัว ก็เอาที่ดินไปขายฝากหลุดไม่ยอมถ่ายก็จำคุกครับ อยากจะรู้ศาลไหนมีศาลอาญามีนบุรีศาลชลบุรีศาลอาญาศาล เชียงใหม่อะไรที่ผมทำมันต้องไม่รู้กี่คดีเพราะนั้น รายการนี้เป็นรายการให้ความรู้ไม่ใช่รายการว่าโอ้โหต้องเข้าข้างเมียหลวงอะไรไม่ใช่เป็นรายการที่ให้ความรู้ส่วนใครแม่งชอบไม่ชอบก็ไม่เป็นไรกูไม่ได้ว่าอะไรเพราะรายการนี้รายการให้ความรู้ เกาจมูกบ่อยจังครับพี่เดชเพราะกูคันไง นะถ้ามึงรักกูมึงก็มองอย่างอื่นไปความดีกูก็มีไม่ต้องมองเกากระดูกหรอกเกาอะไรต่างหรอกเนี่ยไอ้พวกนี้เขาเรียกพวกจับผิดคอยจะจับผิดตรงนั้นกูพูดผิดบ้างสะกดผิดบ้างเนี่ยเขาเรียกว่าพลังลบ นะครับพยายามมองส่วนดีของกูบ้างกูก็น่าจะมีแล้วถึงแม้หน้าตาไม่หล่อปากหมาปากเสียแต่ว่าก็จริงใจนะให้ความรู้นะแล้วก็สิ่งที่ผมให้เนี่ย คืออะไรฮะแม่งคือความรู้ล้วนๆเลยนะใครมาเพจกูเนี่ยความรู้ล้วนๆตัวบทกฎหมายอ้างอิงมีคำพิพากษา แต่ใครแม่งจะชอบไม่ชอบกูไม่เกี่ยวแต่ว่ากูให้ความรู้อ่ะกูไม่ต้องไปบิดเบือนเอายอดวิวยอดไลค์ นะไม่ต้อง หมวกสวยครับนะ นะเพราะฉะนั้นเวลากูจัดรายการเนี่ยก็ดูเฉพาะเรื่องความดีกูว่ามึงก็ไม่ได้หล่อกว่ากูเยอะมึงก็ต้องมีทำอะไรผิดบ้างไม่ใช่กูโพสอะไรสะกดผิดไอ้ฮะไม่มีความรู้อะไรตัวนะเข้าใจไหมมึงก็มองเฉพาะส่วนดีของคน นักปราชญ์ของฝรั่งยังบอกเลยถ้าคบเพื่อนคบคน มองแต่ส่วนดีของคนเราจะได้มีเพื่อนเยอะ ไม่ใช่แม่งจะคอยจับผิดมันไอ้นี่แม่งไม่รอแกหน้าเบี้ยวปากปูดอะไรต่างนะมึงดีนั่งไง นะครับเนี่ยลีลาเด็ดครับพี่เดครับใส่หมวกแล้วเท่ ใจเย็นๆพี่เด เพราะฉะนั้นเนี่ยวันๆเนี่ยมึงอย่าเที่ยวไปติคนนั้นคนนี้อะไรต่าง กูว่ามึงก็ไม่ได้หล่อนักหรอกสวยนักหรอกหรือดีนักหรอก ก็มึงก็ดูเฉพาะสิ่งที่ดีๆของกูก็แค่นั้นก็จบไป ชอบหมวกครับอาจารย์หล่อครับ พี่เดไม่ต้องไปเรียน ไม่ต้องไปเกลียดมันอ๋อ ใครมองอย่างไรไม่รู้แต่ฉันชอบฟังครับขอบคุณครับ คือเราตรงไปตรงมาให้ความรู้จะได้ระวังตัวนะเราเป็นเมียเนี่ยเราจะไปยักยอกเงินผัวทำไม่ได้ถ้าเราอยากได้เงินผัวเราก็ขออนุญาตผัวจ้าผัวจ๋าไหนๆผัวก็มีเมียน้อยก็ขออนุญาตเอาเงินส่วนนี้เก็บไว้ใช้ได้ไหมให้ผัวเขาเซ็นชื่อไว้ก็จบ แต่ไม่ใช่อยู่ดีๆก็ไปถอนเงินผัวไปถอนเงินบริษัทเอาไปใช้เองก็ติดคุกกันนี่มันจะไปรอดยังไงนะ ก็เขาบอกเขาไม่ได้ยินยอมมันก็จบแล้วนะแค่นั้นประเด็นไม่มีอะไรเลย ชอบได้ความรู้อาจารย์ตรงดี นะครับ พี่เดชจุกรู อาจารย์อย่าไปสนใจพวกแม่งเลยนะครับ มันทำไม่ได้เหมือนพี่เดชไงครับมันจะข่าวเสี่ยต้นตำรวจจะออกหมายจับเมื่อไหร่ครับคืองี้คดีเสี่ยต้นตอนนี้มันมีความคืบหน้าคือมือปืนมันหนีไปพม่าออกไปทางแม่สอด เขากำลังตามจับประสานเอาตัวมาคราวนี้มือปืนยังจับไม่ได้ แต่ตอนนี้มีรายงานข่าว ในการสืบสวนสอบสวนว่าเขากำลังจะเตรียมออกหมายจับ นะพวกที่จ้างวานฆ่านะ คนที่จ้างวานฆ่าคนหนึ่งที่ถูกกล่าวหาก็คือเมีย นะถูกกล่าวหานะเขาแค่ถูกกล่าวหานะยังไม่ได้มีความผิดถูกกล่าวหาว่าจ้างวานฆ่าผัวเนี่ย ตอนนี้มันมีรายงานข่าวว่ามีการจ้างวานฆ่าแล้วมีการซื้อ สารพิษ เพื่อมาให้คนตายกิน นะครับตอนนี้หลักฐานก็มากพอสมควรอีกไม่นานเขาก็จะออกหมายจับ นะครับคือพูดง่ายๆผู้ที่จ้างวานฆ่าเนี่ยที่ถูกกล่าวหาว่าคนที่ถูกกล่าวหาจ้างฆ่า จ้างคนมายิงแล้วมันไม่ตายก็เลยนัดหมายไปแล้วก็ไปวางยาพิษที่ มหาสารคามใกล้แล้วแต่ตัวนี้มันมีข้อเท็จจริงเพิ่ม ซึ่งผมว่าจะแถลงข่าวเหมือนกันแต่ว่ารอตรวจสอบนิดนึง คือในคดีจัดการมรดก <coughs> เมียเนี่ยไปยื่นคำร้องจัดการมรดกของนายต้น <coughs> คราวนี้ผมไปคัดสำนวนมาแล้ว ปรากฏ นะพ่อแม่ของคนตายเนี่ยรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้เซ็นยินยอม ให้เมียเป็นผู้จัดการมรดกเหมือนกับมีการปลอมลายเซ็นหรือเปล่ากำลังดูอยู่เพราะสงสัยจะมีการปลอมลายเซ็นถ้ามีการปลอมลายเซ็นนี่ก็ นะก็เป็นเรื่องใหญ่อาจจะมีการละเมิดอำนาจศาล มีการ เบิกความเท็จมีการนำสืบเท็จ แล้วก็มีการ ปลอมใช้เอกสารปลอมเดี๋ยวจะเป็นเรื่องใหญ่นะผมจะแถลงข่าวขอตรวจสอบข้อมูลนิดนึง นะผมแม่งตรงไปตรงมามีอะไร ไม่ได้สนใจกระแสแม่งนะสนใจแต่วายอย่างเดียวนะครับ พี่เดจะกินข้าวเก่า10 ปีไหม นะครับ นะไม่เอาแล้วครับไม่เอาข้าวเก่านะ ชีวิตเราเลือกได้เราหล่อ นะเรารวยเลือกได้เราจะไปกินข้าวอะไร10 ปีใครกินก็กินไปแต่ผมไม่ได้บอกข้าวเน่านะ เดี๋ยวจะทำให้รัฐบาลเขาเสียใจ นะครับแต่ข้าวเก่าอะไรเงี้ยผมไม่กินหรอก เพราะว่าผมมีตังค์มีเงิน ผมก็ต้องกินของดีๆดิ นะผมจะไปกินทำไมของเน่าไอ้ไม่ใช่ของเก่าพูดผิดขอโทษด้วย นะพี่เดก็ตรงไปตรงมา พี่เดยึดหลักกฎหมายตรงไปตรงมาผมชอบนะเวลาผมพูดเนี่ยผมเอาตัวบทกฎหมายมาเปิดเลย เพราะว่าผมต้องสอนหนังสือผมเป็นวิทยากรสอนกฎหมายเป็นเทรนเนอร์ของแบงค์แล้วผมจะมามั่วพูดอะไร